มาค่ะพี่น้องคะมานี่ ตำเนาะค่ะ ปลา ตำซั่วเห็ดตาโล่ค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดเคยกินแน่เนาะจ้ะ ปลาเป็นตาแซ่บแฮง ผู้ใดเคยกินแน่เนาะค่ะพี่น้องเห็ดตาโล่ ผู้ใดเคยกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์บอกเล็กหน่อยเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาแซ่บๆกับเล็กคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดเคยกินแน่เนาะค่ะ ตำซั่วเห็ดตาโร่เนาะค่ะเห็ดตาโร่มันเป็นแนวใดมันเป็นแนวนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นวุ้นๆเนาะค่ะมื้อนี้เล็กก็ได้อันนี้มาพร้อมค่ะมากินกับพร้อม ไก่น้อยหรือว่านกน้อยเนาะค่ะ ป๊าดตัวค่ะ อืม มาค่ะพี่น้องคะมาแซ่บๆกับเล็กค่ะผู้ใดเคยกินแน่เนาะค่ะเห็ดตาโร่ เป็นไข่ๆคือวุ้นคือเยลลี่เนาะค่ะ อืม จะเป็นนั่นคล้ายๆคือวุ้นคือเยลลี่ลักษณะจะเป็น หนึบๆ ยังอธิบายบ่ถูกค่ะพี่น้องค่ะ อืม ข้างในของเพิ่นเวลากัดเข้าไป มันจะแตกเปาะเนาะค่ะตรงกลางตรงกลางเห็ดมันจะมีความแตกเปาะ คล้ายๆเยลลี่เลยค่ะ ไก่น้อยเฮา อืม วันนี้มีแต่ของหากินยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็ดตาโร่ จะได้กินแค่ปีละครั้ง ไก่น้อยก็สิได้โดนๆได้กินเทื่อเนาะค่ะ กินลงไป จะเย็นเนาะค่ะพี่น้องมันสิเป็นเย็นๆอยู่ในท้องนะคะเพิ่นว่าเป็นยานำเด้อค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ อืม แมวก็อยากกินนำบัดนี้ ลักษณะของเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ตัวเห็ดจะบ่มีรสชาตินะคะ ตัวเห็ดจะไม่มีรสชาติ มันสิซื่อๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ มันจะมีความเย็น ความนุ่ม ความเหนียว ความหนึบ สิบ่มีรสชาติค่ะ แต่ว่าพอเราเอามาตำแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นจะเอาไปตำหรือว่าเอาไปซั่วเนาะค่ะพี่น้องคะ มาอ่าเฮาก็สิซดกับพวกน้ำซั่วหรือว่าอ่าน้ำตำเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีรสชาติขึ้นมาแหน่ก็สิแซ่บแหน่เนาะค่ะ หากินยากเด้อค่ะ เป็นยาพร้อมเพิ่นว่า อืมไข่ ไข่เพิ่นค่ะ ผู้ใดเคยกินแหน่เนาะค่ะพี่น้องเห็ดตาโล่ ผู้ใดเคยกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์บอกเล็กแหน่เด้อจ้ะ อืม น้ำตำแบบเผ็ด เปรี้ยวค่ะ นัว เอาเด้อ มาค่ะพี่น้องคะมาซดนำกันเนาะค่ะ อืม เอามาตำนี่ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องคะ อื้อหือ อืม ไข่พี่น้อง ไข่เหลือง แซ่บ มันๆ นัวๆ กรอบๆค่ะพี่น้องคะเอาไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บเด้อเลยเคยเอาไปเฮ็ดของหวานเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ อื ตำซั่วเห็ดตาโล่ค่ะพี่น้องคะ ของหากินยากเนาะค่ะ เล็กเอามาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าเนาะค่ะ ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์บอกเล็กหน่อยเด้อค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดบ่เคยกินก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เนาะจ้าว่าเอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินได้อีกเนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ